มาดูคู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกครับ จอมโหด JP Power พบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม จะชกกันในพิกัด 122 ปอนด์นะครับ มาดูที่นักมวยมุมแดงครับ จอมโหด JP Power นักชกวัย 21 ปีจากสุรินทร์สูง 166 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์ จอมโหดนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับ มวยเข่าดุดัน เดินจับเดินปล้ำค้ำแทง ในเหนียว ร่างกายแกร่งทั่วแผ่นครับ ศอกสับศอกฟันอันตรายครับ ประเภทไม่มีเกียร์ถอย เชิงไม่สน ชนอย่างเดียว อาวุธนำเตะขา ต่อยหมัดฟันศอก ประเภทเปิดเกมชวนทะเลาะ เป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงครับ ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชร เป็นมวยผู้จัดนะครับ สถิติ 5 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะรวดทั้ง 5 ไฟท์เป็นมวยฟอร์มสด 3 ไฟท์ล่าสุดชนะคะแนนไกลทองพียูผ้าใบที่เวทีมวยช่อง 7 สี ชนะคะแนนทีเดชช้างนครศรีที่เวทีมวยช่อง 7 สี ไฟท์ล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่เวทีมวยช่อง 7 สี เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ฉายาปากกากยอผู้ทรงพลัง นักชกวัย 25 ปีจากจังหวัดลำพูนนะครับ สูง 166 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 59 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้ว100กว่าไฟท์ครับ เพชรมงคลนี่ก็เป็นมวยขวา เป็นมวยอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยฝีมือ ประเภทเตะขวาต่อยขวา เตะต่อยแรง หมัดสวนศอกฟันอันตรายครับ วงในก็มีไล่แขน จับปล้ำค้ำแทง เก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดีเลยนะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้ม สถิติ 5 ไฟท์ที่ชกไว้ชนะ 2 แพ้ 3 3 ไฟท์ล่าสุดแพ้น็อกยก 1 เด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่เวทีมวยช่อง 7 สี ชนะน็อกยก 3 เพชรแสนสุขโชติบางแสนที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟท์ล่าสุดครับพลิกแพ้น็อกยก 5 ให้กับเกาะเต่าโกลิตะมวยไทย ที่เวทีมวยช่อง 7 สีเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ก็สดบทเก๋านะครับ จอมโหดนี่ก็เป็นมวยรุ่นน้อง ฟอร์มกำลังสด เป็นมวยเข่าดุดันอาวุธหนักแรง เปิดเกมชวนทะเลาะ สภาพร่างกายดี แกร่งทั่วแผ่น เดินบูสู้ กล้าแลกกล้าบวก ศอกระยะประชิดอันตรายนะครับ ไฟต์นี้วัดชั้นรุ่นพี่ น่าสนใจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ส่วนเพชรมงคลเป็นมวยรุ่นพี่กระดูกดีเก๋าเกมครับ ประเภทเตะต่อยแรง ไฟต์ล่าสุดนี้พลิกแพ้น็อกให้กับเกาะเต่ามานะครับ ยก 5 พลาดล้มทับแขนไหลหลุดชกต่อไม่ได้ ไฟต์นั้นเกาะเต่ารับอัดฉีดเป็นล้านเลยนะครับ สดบทเก๋าครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับ ชอบไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ รุ่นพี่กระดูกดีเก๋าเกม ฝีมือดีกว่า ได้เปรียบทางมวย ไม่ปะทะครับ มีลูกเหลี่ยมลูกเก๋า ไฟต์นี้ถ้าสภาพร่างกายมาดีๆ เก๋าเอาอยู่ครับ ชอบเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ไฟต์นี้จะเอาชนะจอมโหด JP Power ไปได้นะครับ
Okay.